จะใส่เลขยกกำลัง ก็ยุ่งยาก ทำยังไง ง่ายนิดเดียวเองครับ ถ้าเราจะใส่เลขยกกำลัง ให้กับสูตรทางคณิตศาสตร์ของเรา หรือว่าตัวแปรทางคณิตศาสตร์ของเราทำได้ง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ ก็เราก็พิมพ์นะครับตัวอะไรเขาเรียกตัว A แล้วจะให้ยกกำลังสมมุติยกกำลังสองนะครับ ก็คือให้เรากดที่แป้นพิมพ์นะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็เท่ากับนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเคอร์เซอร์ของเราจะเลื่อนไปอยู่ด้านบนนะครับ นั่นแหละเราก็พิมพ์เลขยกกำลังได้เลยนะครับ สมมุติ 2 a ยกกำลัง2บวก 3 ก็พิมพ์ได้เรื่อยๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับเราก็ลบ แล้วเราจะสลับให้มาเป็นตัวปกตินะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือ Ctrl Shift เท่ากับนะครับ เคอร์เซอร์ก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็บวกด้วย b ยกกำลังก็เหมือนเดิมนะครับ Ctrl Shift เท่ากับนะครับ เคอร์เซอร์มันจะอยู่ด้านบนก็พิมพ์ลงไปเลย ยกกำลัง b ยกกำลัง 5 นะครับ จะให้เป็นตัวปกติก็เท่ากับ Ctrl Shift เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วจะให้เป็นตัวห้อยทำยังไง ก็สำหรับตัวห้อยนะครับ ก็คือให้เรากด Ctrl เท่ากับนะครับ มันจะกลายเป็นตัวห้อยนะครับ สมมติว่า A แล้วก็ตัวให้เป็น 4 นะครับ ก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ จะให้มันเป็นแบบทั่วไปแบบเดิม คืนสู่สภาพเดิม ก็ Ctrl เท่ากับนะครับ มันก็จะคืนสภาพเดิมนะครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆ การทำเลขยกกำลังกับตัวห้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับKruMingด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย